คุณ
อันนี้น่าจะเป็นช่องบกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับเป็นช่องบก
อ๋อช่องบกน้ำยืนใช่ไหมฮะครับผมอ๋อก็ผมไปรบอยู่ร่วม2
ครับ ครับ
ปีนะช่องบกกลับไป รู้สึกว่าจะไป ก่อนเขาเลยค่ายปักธงชัย
อืมปีพี่เข้าปีไหนครับ
ไปสัก อ๋อปี 28ครับผมไปปลายปี28ครับ
28 อืม ครับ
พอมารบกันหนักๆก็ปี30ผมไปอยู่ตั้งแต่28ปลาย28ถึง29และ30ครับอยู่ยัน30เลยช่องบกนี่คือยันกับเวียดนามอยู่ตลอด
อืม ยาวเลย
ครับยาวเลยครับคือไม่ได้ไปไหนเลยยันกับเวียดนามอยู่นั้นเนี่ยครับนะ
ครับ อืม อาวุธยุทโธปกรณ์ที่นำมาโชว์เนี่ยอันนี้
ก็
พี่บัณฑิตพอคุ้นไหมครับ
อ๋อนี่เป็น AK47 ครับผมหรือปืนอาก้าครับนะปืนอาก้านะครับอันนี้รู้สึกว่าจะชำรุดไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือที่ใส่ magazine นะครับ magazine มันจะมีอยู่20 นัด และ 30 นัดครับแล้วลูกกระสุนเขานี่จะมีอยู่4ชนิดคือลูกธรรมดา
อืม
ลูกเจาะเกราะ
อืม
ลูกส่องแสงลูกหัวระเบิด
ครับ
ครับเขาจะมีอยู่4ชนิดเลยนะครับ